บรรยากาศตอนเย็นของจังหวัดแพร่นะครับ ก็ช่วงนี้นะครับ บนดอยก็ยังมีหมอกควันอยู่ แต่ก็ไม่เยอะเหมือนปีที่แล้วครับ ค่อยยังชั่ว ก็ยังได้อยู่นะครับ บรรยากาศก็ยังดีอยู่ ยังพอเห็นดอยช้างมูบอยู่นะครับ อ่ะ จูเนียร์ บรรยากาศชนบทบ้านนอก
อันนี้ ขนาดนั้นล้อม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 ห้องล้อมประตู ปิดประตูไว้อย่างเมื่อคืนนี้นี่นะกินข้าวอย่างแล้วก็ยังอยู่ในห้องหันอยู่ในลับนี่นะ ปิดประตูบ่ฮื้อล่างบ่ฮื้อล่าง
นี่ก็เป็นวัดพระธาตุช่อแฮ เขาก็ทำนารอบสองอ่ะ เพราะว่ามีน้ำนะครับ เขาถึงทำนารอบสอง ปกติต้องรออีกสัก 4-5 เดือน หน้าฟ้าหน้าฝน เส้นนี้ก็จะเป็นเส้นที่ชาวบ้านชอบมาออกกำลังนะครับ เพราะว่าบรรยากาศมันดีนะครับ ส่วนผมก็พาจูเนียร์มาเที่ยว ก็แวะมาดูบรรยากาศรอบๆ จังหวัดแพร่ก็มีภูเขาล้อมรอบนะครับ เป็นแอ่งกระทะ เป็นจังหวัดเล็กๆที่สงบ แล้วก็แถวชนบท ธรรมชาติก็จะดีแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูที่อื่นบ้าง โอเคครับ แค่นี้ก่อนนะครับ